สวัสดีครับผม มาพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ กับเมนูสุดแซ่บ เมนูอีสานยอดฮิตครับผม เนื้องัว งัวเนื้อใหม่ๆ แซ่บๆ แต่อาจจะบ่ใหม่ปานใดครับ จากตู้ แช่ตู้มาแล้ว ก็บ่เป็นหยัง พอน้ำลายแตกนำได้คือเก่าครับผม นี่ปรุงเอง นี่ผักกับผักเมี่ยง ห่อเมี่ยง เตรียมออเดอร์ไว้ เตรียมผักไว้จะห่อ บ่าวอามักขมอยู่บ่ครับเนี่ย เดี๋ยวจัดให้ครับผม ขมๆ ไปเลย ใส่ไปเลยเนาะ ห้ามจ่งครับผม นี่ อันนี้ก็ใส่เบิดเลยครับ โอ้ย บอกมาน้ำลายแตกครับผม บรรยากาศดีครับ ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ มื้อหนึ่งเต็มๆ แล้ว นี่ โอ้โห เนื้อได้ดี ขี้มาใส่ ไฟบ่แจ้งเนาะ จะได้เห็นน้ำลายแตกนำกันครับผม ก็เอา 30 กีบครับผม นั่นละ ครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ครบ ครบเสร็จ นี่จังแม่น ใส่พร้อมครับผม แต่อันมันเป็นไส้อ่อน มันเป็นไส้เพี้ย โอ้โห เดี๋ยวฟ้าวเด้อ ไป อื้อหือ ว่าไง ขมบ่
ขม
เฮ็ด ลองห่อเมี่ยง นี่ตับอันดับแรก ปึ๊บ 30 กีบครับผม เนื้อจะ คำสด ใส่พร้อมครับ นี่เรื่องกินแบบนี้นะครับเด้อ ต่อไป มันจะมีหลายอย่างเนาะอยู่ในนี่ มันเลยกลมกล่อมกินเข้าไปแล้วมันน้ำลายแตกครับผม ผลครับผม แซ่บคัก เด็ด ไป โอ้ นี่ครับ อยากบอกอยู่ว่ามื้อนี้แซ่บอีกคือเก่าครับผม คำโตๆ ไปเลยครับผม นั่นละ นี่ครับ คุณเลือด ต้องเบิ่งนี่อยู่ด้วยเหรอวะ หมายถึงว่ามันมีแมงบ่งตัวอยู่ใต้
มันเลย
ว้าย โอ้ นี่ครับ เมี่ยงไปเลย คำโตๆ ไปเลย ขาดบ่ได้เด้ แม่นว่าติดดอกครับ แต่มีกินก็กิน บ่มีก็บ่กิน โอ้ ก้มลงหน่อย มันจั่งเห็นมันซูมไกล ถึงเนื้อจะเย็นอยู่ก็ได้การ โดยเฉพาะแจ่วครับผม ไปมันนัวคือเก่า อุ้ย นัวนัว ใส่ในนี่เหลือตอนหนึ่งเต็ม นี่ครับ แจ่วมันได้การอยู่เด้ แจ่วเพี้ยเนาะ แจ่วโพนเพี้ย ในนี่มันสิกลมกล่อม มีเผ็ด มีอันนี้นำล่ะครับ เดี๋ยว ผมได้ลูกโดดมาแล้ว บ่าวอามาให้ ตะไคร้พร้อม เอา เดี๋ยวเขาเอิ้นเมี่ยงครับผม แซ่บ แซ่บจังเลยล่ะ
เปรี้ยวแข้งบักนาวมี
ใส่เลยครับ ใส่กะเพรา นะ
หอมเทศ
ไปครับผม บ่แม่นผมพะโล้เลยครับ แต่ผมมักกินแบบนี้ <laughs> มีผักชี มีอะไรเนาะ ก็เลยเข้ากันดี เดี๋ยวสิรอซนกันครับ
นี่บ่ มันอันนี้วัด
รอซนกันกับบ่าวอาก่อนครับ ให้เพิ่นใส่เลือดใส่หนึ่งก่อน
คือก่อน
คัก โอ้ย
ตู้นี่แก้วหน่อยว่าแม่นแนวเลย นี่
แจ่วหน่อยบน โอ้ อันแจ่วเบิดนี่ นะครับ ชนครับผม ไป
แข้งเลย
มากินผักหน่อยครับ โอ้ สุดยอด เยี่ยม แซ่บ นี่แหละครับ ไปมากกะสิเหลือเท่านี้แหละ เอ้า บ่าวอาบ วันนี้ขอสองหนุ่มก่อน เอาคือบ่เสือดต้นเนื้อเลย
เดี๋ยว ลืม โอ้ น้ำแจ่ว
ยันแจ่วเบิดติ พุ่นล่ะครับ
แข้ง
แข้งให้กัน เป็นยังไงครับ <laughs> เดี๋ยว
เอาไปเพิ่ง
แจ่วผมแซ่บอีหลี เดี๋ยวบอกเลย ดอกนี่คักครับผม นี่ครับผม เนื้อสามตอน คำโตๆ ไปเลยครับผม เฮ้ย แนวไหนมันแซ่บก็กินอย่างเดียวแล้วครับผม ดี อยากบอกอยู่
มันมาแล้ว นี่ นี่ มันกันเอาเลยมา
โอ้ แซ่บๆ ครับผม อยู่ดีมีแฮงอีกแล้วครับ กับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ แซ่บ นี่ปลากำลังลงตงลงลีครับตอนนี้ อ้ายเพิ่นจะไปยามปลาว่าซั่น ยามลี ยามปลาซิว ยามมันไปได้กินล่ะครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ เพราะว่าฝนก็ตกตลอด ผมก็จะออกไปนาละ โอ้ ก็สินอนหลับแซ่บครับผม มื้อนี้